ติดแน่นนะคะแบบติดแน่น
ติดแน่นติดแน่น ติดแน่นเลยถ้ารากเทียมเนี่ยก็จะเป็นรากเขาจะเป็นไทเทเนียมนะคะจะฝังเข้าไปในกระดูกเลยแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการยึดสมมุติว่า สามถึงสี่ เดือนนะคะยึดแน่นกับกระดูกดีประสานกับกระดูกเลยแล้วก็มาใส่เป็นครอบข้างบน
รากเทียมนะคะก็จะเป็นตัวคล้ายๆอ่าเป็นรากเทียมนะคะใส่ลงไปทดแทนรากเลยแล้วก็ใส่ฟันปลอมใส่ข้างบนนะคะตัวนี้ก็จะเป็นฟันชิ้นเดียวเลยไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับฟันตัวอื่น
ค่ะ ไม่ต้องกรอซี่ข้างเคียง
นี่นะคะประมาณนี้
ค่ะ ถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติไม่ได้ทำรากเทียมเนี่ยเขาก็ทำสะพานฟันสะพานฟันจะต้องกรอฟันข้างเคียงตัวอย่างนะคะไหนคะเอาสะพานฟันสะพานฟันอ่ะสะพานฟันนี่นี่นี่สมมุติว่าสูญเสียฟันไปหนึ่งซี่ใช่ไหมแล้วเราจะใส่ตรงเนี้ยเป็นไม่อยากถอดเข้าถอดออกกลัวหลุดกลัวอะไรแต่ว่าอยากจะให้มันติดแน่นแต่ไม่ฝังรากเทียมก็คือจะต้องกรอฟันข้างเคียง
สะพานฟัน เพื่อที่ว่าจะอ่าใส่ตัวนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนี่มันก็จะยึดเลยนะคะ